สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นระบบแจ้งพิกัดผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ สำหรับ คนที่ป่วยฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ทำการแจ้งพิกัดไปให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะไปรับนะครับ สำหรับคนที่อยากจะ ซื้อโค้ดซื้อระบบนะครับอยากเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบแจ้งพิกัดผู้ป่วย ฉุกเฉินนะครับ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็ส่งพิกัด ไปให้เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมารับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เวอร์ชัน1นะครับเวอร์ชันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบของแอดมิน พอเข้าแอดมินแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าจะมีรายการฉุกเฉินนะครับให้เรา ดูครับว่ามีรายการฉุกเฉินอะไรเข้ามานะครับ จัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็มีผู้ใช้งานมีแอดมินแล้วก็มีคนขับนะครับ สมมติว่าผมเพิ่มผู้ใช้งานใหม่เข้ามา1คนนะครับก็เพิ่มผู้ใช้งานครับก็จะมี ผู้ใช้งานคนขับแล้วก็ผู้ดูแลนะสมมติว่าผมเพิ่มผู้ใช้งานทั่วไปนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มผู้ใช้งานใหม่ครับ ต่อมาผมเพิ่มคนขับใหม่เข้ามาอีก1คนนะครับเราก็ตั้งบทบาทให้เขาเป็นคนขับนะครับแล้วก็กดเพิ่มผู้ใช้ต่อมาครับมาตั้งค่าคนขับครับ คนขับเนี่ยมาอยู่หมุดปักหมุดคนขับนะครับว่า คนขับแต่ละคนหรือจุดบริการแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนของแผนที่ครับก็มากดคำว่าตั้งตำแหน่ง ครับแล้วก็มากดนะครับว่าอยู่ตรงไหนครับสมมติว่า ผมให้อยู่แหลมตรงนี้เลยครับตรงแหลมตรงนี้เลยครับแล้วก็กดบันทึกตำแหน่ง เห็นไหมก็ถูกบันทึกตำแหน่งนะครับว่าอยู่แหลมตรงนี้ คนขับที่1อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนคนขับที่1ใหม่แล้วกัน เมื่อเรามาดูแผนที่เราจะเห็นว่าคนขับที่2อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ คนขับที่1ตรงนี้เห็นไหมครับ สมมติผมเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ก็จะเห็นคนขับนะครับทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับห่างกันพอสมควรดูจากแผนที่เห็นไหมครับห่างประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นรายงานครับขึ้นมาแบบนี้เป็นรายงาน เสร็จแล้วก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวเอาไว้เปลี่ยนข้อมูลแล้วก็เปลี่ยน password ได้นะครับ ต่อมาผมเข้าที่คนใช้งานทั่วไปครับสมมติว่า เจ็บป่วยเข้ามาแหละอันนี้คนใช้งานเข้าทั่วไปเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแจ้งเหตุฉุกเฉิน ครับแล้วก็กดตรงนี้ครับอนุญาตตำแหน่งครับ มันก็จะ สามารถอนุญาตตำแหน่งของเราได้นะครับว่าตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหน ให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ลงไปก่อนแล้วกันนะครับเช่นปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ อะไรสักอย่างนะครับคราวนี้เราก็มาปักหมุดครับ จุดที่เราอยู่ครับตรงนี้ สมมติว่าเราไม่แน่ใจใช่ไหมครับเราก็เลือกสักตำแหน่งหนึ่ง นะครับสักตรงนี้ก็ได้ นะครับจำได้ไหมถ้าเราปักหมุดไป2ที่ใช่ไหมครับว่า มีตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ พอเราปักเสร็จแล้วเนี่ยเรากดแจ้งฉุกเฉินลงไปครับตอนนี้ระบบทำการแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็กลับไปที่เห็นไหมครับว่า สถานะของรถฉุกเฉินเนี่ย มันวิ่งไปหาตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก่อนเลย เห็นไหมครับว่า คนขับคนเนี้ยที่ชื่อว่าขับไวมากมายเนี่ย อยู่ตำแหน่งตรงคล้ายๆตรงใกล้ๆแหลมตรงนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันใกล้กับจุดนะครับ จุดที่มีคนไข้นะครับ มันก็ทำการหาครับว่าตรงไหนใกล้ที่สุดนะครับ มันก็จะส่งจ็อบงานนะไปหาคนนั้นนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเราไปเข้าที่คนขับคนที่สองนะครับ user อันนี้คือ user คนขับคนที่สองนะครับ เห็นครับ ก็มีงานเข้ามาครับ เห็นว่าเจ็บแขน ไปที่งานของฉันนะครับ ก็เห็นแล้วครับว่ามีคนเจ็บแขนอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็ลองกดไปที่ดูรายละเอียดนี่ไงมีคนเจ็บแขนอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดไปที่ Google Map มันก็จะนำทางไปที่ Google Map นะครับ เห็นไหมเข้าไปที่ Google Map แล้วเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงแหลม แต่คนเจ็บอยู่ตรงนี้เห็นไหมตำแหน่งมันใกล้ที่สุด เห็นไหมมันไม่ยอม มันไม่ได้เรียกตำแหน่งที่อยู่ไกลนะครับ มันก็มาอยู่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก่อน ตรงนี้เราก็อัปเดตสถานะครับว่ากำลังไปรับนะครับ กดอัปเดตสถานะ นี่ว่ากำลังไปรับแล้วนะครับ มาดูงานของฉัน เสร็จสิ้นแล้วครับว่าไปรับแล้วนะครับ นี้เรากลับไปที่แอดมินครับ แอดมินก็จะเห็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่รายงาน เห็นมันก็จะมี2เคสแหละ ก็คือเคสเมื่อวานเคสหนึ่ง แล้วก็เคสวันนี้เคสหนึ่งครับ ก็จะขึ้นมาครับ อันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับตัวระบบนะครับ แจ้ง location ผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ โดยที่จะหาตำแหน่งคนที่มีรถรับนะครับ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ไปหาคนนั้นสำหรับคนที่อยากเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรม อยากจะจ้างเขียนโปรแกรม อยากซื้อโค้ดซื้อระบบนะครับ ก็แอด Line@ ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ